สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ วันนี้ค่ะพี่นัทจะพาน้องๆไปที่ประเทศอิตาลีกันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ได้จัดเทศกาลสงครามปาส้มค่ะ ฟังแล้วสนุกสนานแน่นอนเลยล่ะค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมภาพกันเลยค่ะ ชาวอิตาลีและนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนร่วมเดินทางไปที่เมืองอีเวรีย ทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี เพื่อเข้าร่วมเทศกาลสงครามปาส้ม หรือ The Battle of the Oranges โดยตลอดระยะเวลา สาม วันของการจัดเทศกาลนี้ มีการใช้ส้มมากถึง ห้าร้อย ตันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งส้มทั้งหมดนำเข้ามาจากแคว้นซิซิลีของอิตาลีนั่นเองงานนี้มีที่มามาจากตำนานทรราชผู้เคยปกครองเมืองอย่างเผด็จการในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ค่ะ ซึ่งทรราชผู้นี้นะคะชอบข่มเหงชาวเมืองด้วยการลักพาตัวผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานไปเป็นภรรยาของตัวเองค่ะ แล้ววันหนึ่งก็ได้ลักพาตัวลูกสาวเจ้าของโรงโม่ที่มีชื่อว่าไวโอเลต้าค่ะ แต่เธอก็ต่อสู้จนสามารถตัดศีรษะของทรราชจอมเผด็จการได้ พอทหารรู้เรื่องจึงรีบไปจับตัวไวโอเลต้าแต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะถูกชาวเมืองช่วยกันปาหินใส่ทหารเหล่านั้นค่ะหลังจากนั้นมาประเพณีปาส้มใส่ทหารก็ถูกจัดขึ้นทุกปี เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญของไวโอเลต้าที่นำอิสรภาพมาสู่ชาวเมืองนั่นเองค่ะ เห็นจากภาพแล้วบอกได้คำเดียวว่าสนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าให้พี่นัทลงไปเล่นจริงๆ คงเจ็บน่าดูเลยล่ะค่ะ ศัพท์จากข่าวในวันนี้นะคะก็คือคำว่า throw throw T H R O W throw ซึ่งแปลว่าโยน หรือแปลว่าปาก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ซึ่งเวลาเราไปโรงเรียนหรือว่าเล่นกีฬานะคะ เชื่อว่าครูจะชอบพูดคำนี้แน่นอนเลย นั่นก็คือคำว่า throw the ball throw the ball ซึ่งแปลว่าโยนลูกบอลนั่นเองค่ะ แต่ถ้าไม่ได้โยนลูกบอลแต่โยนอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นปากกาหรือดินสอใส่กันนะคะ ครูก็จะพูดว่า don't throw don't throw ซึ่งแปลว่าอย่าโยนค่ะ มันไม่ดีนั่นเอง แต่จะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ที่เชื่อว่าน้องๆคงจะเคยได้ยินนะคะ นั่นก็คือ throw it away throw it away ซึ่งแปลว่าโยนทิ้งมันไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆก็ได้คำศัพท์มาอีกหนึ่งคำแล้วนะคะ นั่นก็คือคำว่า throw ซึ่งแปลว่าโยน หรือว่าปานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ